สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงเบิดสุคู่สู่คน เบิดสุหมองสุบอนเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกับช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็สิเป็นช่องสำรองเด้อพี่น้องเดิมก็เป็นช่องลูกสาวเนาะ ช่องนี้นะ สมปูสมปุ้ยขนาดช่องนี้นะเนาะ เป็นหยังจังว่าสมปูสมปุ้ยเพราะว่า โอ้ผ่าน <coughs> หลายคนพี่น้องเอ้ยผ่านหลายคนหลายเจ้าของ เนาะ เดิมเนาะเมื่อก่อนก็ เฒ่าแม่เนาะแต่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่ก็ให้เพิ่นเอาลงไปถ่ายให้เฒ่าแม่แม่น้องเพ็ญนี่แหละ ตอนนั้นเด้เพราะว่าช่องเฮานี่แทบสิไปบ่รอด เลยให้สุเพิ่นเอาไปถ่ายให้เพราะว่ามีสองช่อง แล้วก็ <coughs> เมื่อก่อนก็ใช้ลูกสาวแหละถ่ายแต่ว่า ตอนนี้ตอนอยู่โน่นหั่งน่ะลูกสาวก็ถ่ายอยู่ มันก็ถ่ายอยู่มันก็กล้าเว้ากล้าถ่ายกล้าแสดงออก แต่พอมาอยู่บ้านใหม่มันก็บ่ค่อยกล้าเว้ากล้าแสดงแหละพี่น้องเอ้ยมันบ่ค่อยมีหมู่มีคู่เนาะ มื้อนี้ก็ กำลังพี่น้องเอ้ยสิกิน ส้มตามฤดูเนาะ ส้มตามฤดูอยู่ในเฮือนนี่แหละบรรยากาศ ดีบ่พี่น้องเอ้ยบ้านบ่าวลาวพาเพลินเนาะ สิเป็นบ้านหรือเป็นเรือนนั่นแหละ ผมมีหังมดแดงอีกสงสัยไข่ลายอยู่ตัวนี้หังต้นๆ นั่นได้หังมดแดงที่เฮาเว้าก็ดี รถก็แล่นไวๆเด้พี่น้องเอ้ย เพียงจะว่าแล่นไวเนาะถนนมันโล่งหั้นแหละอยู่บ้านเฮา ถนนมันโล่งรถบ่หลายมันก็เลยแล่นไว เนาะคันใดแล่นก็เต็มที่เลยตับใหม่ มาพี่มาพี่ <coughs> มากินอยู่พี่ ยังนี่ก็จะว่าสิฮักหรือบ่จักคานี่เนาะคือแกะๆแกะๆโอ้ย
ใครบำรุงอันนี้
คอยนี่เพราะว่าปวกมันหลายเด้ปวกมันกินแหละตอนนี้นะ
เจ้าต้องเอาอธิดานมาเทใส่
เอาสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
สบายดีป่าลุง
ทุเร็วๆบางคำลุงทุทุ ทุ
คืน
ทุ
แล้วนะลูกชายอย่าเนาะ
นี่ได้ของกินกันดิมื้อนี้ ส้มบักม่วงน้อยพี่น้องเอ้ยครั้งแรกของปี
หมักม่วงซอ
ภาษาไทยเอิ้นบักม่วงน้อย
ไม่จะบอก
บางจังหวัด เอิ้นบักม่วงน้อยบางจังหวัดก็เอิ้นบักม่วงกะซอคือกันนั่นแหละ
พอดีเปาะๆได้พี่น้องเอ้ย แม่แจ่วเฮา เบิ่งแจ่ว
พี่น้องเอ้ยผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ
ใส่หอมแดง
น้ำลายแตกจวดๆนำอีกแล้วนี่
แจ่วปลาแดก
แบบว่าเพิ่นกำลังแบบ
อยู่
กำลังทำงานอยู่นะนั่งทำงานยืนทำงานเหงางงกงิกๆอยู่
เอาขึ้นมายังก่อน
เนาะพอได้ ตุ้ยม่วงๆนั่นนี่อื้อหือสวงวะสวงวะเลยพี่น้องเอ้ย
กินส้มหมากม่วงใต้ต้นหมากม่วงอ้าเถอะ นั่นน่ะบรรยากาศ
มาพี่น้องเอ้ย
ใช่ปะ ผ่ามันคือเบอร์เนาะ โทรศัพท์บ่ได้รู้มันเอ้า
มีกับ ก้าวไทยกันมันสดนั่นดีกว่า แต่ยางเหนียวตุ้ยๆ
มาไกลๆมันก่อน กินก่อนดีกว่า เสียบปากเขาจะบอกเสียบก่อนเนาะ ใช้มาคำเออกระยามา เนี่ย
ยังไปจกดินทรายเขานะฮะเนี่ย ก็แห้งอยู่นะ
เห็นอีก พอดีเปาะ ต้องใส่มีด เดี๋ยวพี่น้องเด้อ
ได้บอลเล่นใหม่แล้วบ้าน ได้แบบปูนบอลปูนบอล
ปูนทั้งเครื่องขายทั้งลง หน้านี่หน้ามะม่วงเลย นี่ไปกินมะม่วงเนาะ ตามฤดู
อันนี้นะยังอยากสมเลยได้
สุกเลย
ต่อหมากตอนนี้พอดีนี่
คนน่ะบ่กินแหละมันสุก บางคนว่าพอดีบ่ พอดีใช่ ปีนี้หมากไหม้บ่ดกเนาะ มา อาจจะซื้อมา
พระธาตุเสียบ่
ไปทาสี
พระธาตุเสียหรอวะ
วันนี้กินยาแห้งๆ หมักม่วง
ได้กินหรือเปล่า
ตัดไปเลยถึงวัน ลืมถามเหรอ มังโม่เบิดบอกคุณเรียนมาขาย
ยัง
เพื่อนมาขายจ้ะ
นะ
ไหนอ่ะ เอ้ยมีหมวกหมวกฮะ
<coughs> ยากบ่มีคนเก็บคนแก่ให้ว่าซั่น เขายากเฮ็ดเฮือน ไปฮอดพุ่นน่ะบาด ว่ากองทราย
สิบ่โหก่อนบ่
ยาก
เขาเก็บมาขายบ่ เดี๋ยวบัดปลูกก่อนจะไปหาหล่ออยู่ตลาดไปหาซื้ออันแคนตาลูป ในแคนตาลูป บ่ฮู้ว่ามีขายใช่พี่น้อง หา
ยากเนาะ
สวัสดิ์บ่ หรือว่าหมองอันเขาขายบ่ เขาขายหยังก็ พวกอันเกษตร
นี่
แคนตาลูป ในมัน ปลูกแคนตาลูปนะเปลี่ยน บอกอะไร ถ้ามันเป็นปุ๊บ คือปลูกบัดมันทางน่ะ ซื้อธงมาใส่เลย เป็นธง โลโลเลย ที่เขาขายทางสวัสดิ์ เอาไปโลไปขายไปโล
เป็นบ่
ป้าปลูกในบันทางความโดม ปลูกในคันนานะ หมากอันนี้มันดกแต่ มันดกกับหมากแตง ขายดีกว่าหมากแตงอีก
นะสม อืม
ยังอยู่ลงมา
ส้มกิน
ต้นหน่อยใหญ่เงี้ย ไปตามลุงมานำลุงเกิดวันเป็นมาอยู่ แล้วก็มาเด้อ ดงแล้วก็ มันอยู่เพื่อน
มาแต่ลมใคร
ไปแล้ว
ต่อไปยังตก
เรียบร้อยแล้วคนมา
เกิดนะ
เออป้าป่ะ ตอนหัวแรงมาค่ะ กูได้ยินเสียงปึ้งเลยค่ะ
อยู่ไสปึ้งอยู่ไส
สวนป่ะ
พอหอมปากหอมคอพี่น้องเอ้ย เนาะ เออเก็บภาพไว้ซ้ำนี่แหละ ญาติพี่น้องอยากนำกันกินไปหลายแล้วก็กวนนี้ก็เดี๋ยว
บ่เบิ่งนะมันจะเทปูน
โอเคเด้อพี่น้องเด้อสิได้จบภาพไว้ซ้ำนี่แหละเนาะ ขอบคุณ FC เบิดสุขุสุคนเนาะ
ที่ติดตาม
บ่เบิ่งดอก อยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันพี่น้องเอ้ยคือเก่าหั่นแหละเนาะ ปีนี้มันสิเป็นหมากอยู่บ่มะม่วงอันนี้
บ่เป็น
มันเป็นเดือนใดวะ
ไปเดินนี่แหละ
มะม่วงแอปเปิ้ลพี่น้องเอ้ย จักสิเป็นจังได
ลำไย
ต้นเตี้ยๆครับ